เจ้าบ่นี่แน่
สวัสดีครับตาล้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณตาล้อมครับ
เลขก็ตัวเก่าน่ะเลข
บอกเจ้า
ตัว68นั่นน่ะป้องเดียว
ๆเฮ้ย
ตั้งแต่มื้อนั่นไปที่ว่ามีมีแนวมาห้องบอก
อืม
บาดนี้คุณตาล้อมก็บอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยมาอีก
อืม
อือฮึ
ก็ก็บ่ได้เปลี่ยนเดะก็ตัวเก่านั่นแหล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่มาฝันว่าได้ไปจับปลาว่าซั่นมีแต่ตัวห้าวเขียขาเพียไปจับเอามีแต่ตัวใหญ่ว่าซั่นจับเอาจับเอาว่าซั่น
อ่า ครับ
ปลานี่คิดว่าเลขมันสิสิบ่แม่นแล้วบ่
อืม
เพิ่นฮ้องบอกมื้อไป ไปวัดอิหยังก็วัดฮะวัดอิหยังก็
วัดใด
วัดบ้านโกก
โอ้วัดบ้านโกก
ไปเขาค่อยไปเล่นน้ำหลานจารย์พจน์น่ะหลาน
ครับ
บ้านโกกเพิ่นเลยว่าคันไปขอปู่ลองดูว่าซั่นไปกราบกราบปู่อยู่
จานโพดผู้สีท่วมๆน่ะบ่
บ่ใจจ้อยน้อยๆแหม
โอ้ โอ้ใช่ใช่
บัดนี้เลยไปกราบแล้วกราบอยู่กกงิ้วแล้วว่ากกงิ้วนี่คักแต่เด้อปู่เพิ่นคันเพิ่นถึกกันกับผู้ใดเพิ่นให้ด้วยว่าซั่นไปกราบโลดกกงิ้วอยู่หั่นกกงิ้วอยู่วัดวัดวัดโกก
กกงิ้วดำไง
เออนั่นแหล้วไปกราบ
ครับ ปูดำ
เออบัดนี้เลยยามขึ้นมามาฝัน
อืม
ฮ้องบอกเลย
ฝันว่าจังไดบัด
เพิ่นมาหาสมบ่ครับ
ได้ยินแต่เสียง
โอ้
หกแปดแปดหกเด้อว่าซั่นได้ยินเลยได้ยินกับหูเลย
วางสั้นเลย
เออ
บ่ถามบ่บนหรือล่างก็บ่ถามต่อบ่
บ่ ส่วนมากนี่หูจักรถเลขพ่อใหญ่ล้อมเป็นบนตลอด
โอ้ที่
โอ้นั่น
ถามบอกพันหน่อยหยังบ่มีเลขรางกันเทื่อดิ
อืม
คันได้มาจังซี่แม่นสามตัวก็สร้างเลขบนรถ
บ่
สองตัวก็เป็นบนรถบ่เจ้าของขายแม่นซื้อก็ซื้อแต่บนบ่ซื้อล่างเลย ออกบนคือเก่า
บ่ แตกโป๊ะโลดบ่
ตามบักพันหยังบักพันมันรู้ดีทีนี้ที่กี้กับไทยเนาะกันเนาะ
อันอันนี้หมายความว่าที่ว่าผมมาตามเทือกอนน่ะแมันบ่
อืม
ที่ว่าไอ้มามาห้องบอกน่ะ
แม่น
บาดนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยมาตามนี่คุณตาล้อมล่อหยัง
ก็บ่ได้รอหยังรอฟังว่าเพิ่นสิมาย้ำอีกบ่เพิ่นก็คือเก่าอยู่เด่นมิดๆอยู่
โอ้
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังไดก็มีแต่ฝันมาล่ำมาลอยไปฝัน ว่าได้ปลาได้หยังไปจั่งซั้นซื่อมีมื้อหนึ่งฝันว่าไอ้ว่าง2-3มื้อนั่นล่ะ ไอ้ไปขอเลขสิไปขอเลขนำเขาเจ้าว่าซั่น
ครับ
เขาเจ้าเพิ่นน่ะผู้หญิงนะล้อมหัวเจ้าก็เลยไปขอว่าซั่นเจ้าอยู่บ่เหล็กไหลว่าซั่นมาขอเหล็กไหลใส่มือให้เลยขอเหล็กไหลเหลื่อมหยาบหยาบหยาบเปิดให้แล้วบัดนี้เปิดหัวให้แล้วว่าซั่นว่า
ครับ
ให้ไปเอาเอาไอ้จานไปเอาหั่นเหล็กไหลเหลื่อมหยาบหยาบอยู่
อื ม
มาเคาะเหล็กไหลใส่มือให้เดี๋ยว
ครับ
เหลื่อมยุบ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 คิดว่าสิบ่แม่นบ่เหล็กไหลมันก็สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นของที่ดีที่สุดในโลกเลย
ครับ
คือสิบ่แม่นอยู่บ่เพราะว่าเลขว่าแต่ได้มื้อนั้นมาก็แม่นยามมื้อรุ่นมาเลขเขาเจ้าก็มาเข้าปับปับโลดเนาะ
อืม
เอาเลขไหนคือมาเข้ากันคักแท้หลายเจ้าพร้อมนะเอาก็ลางคนก็ได้686จังซี่นะ
อืม
หลายเดะ
สิเป็นบนท่านที่
ในสำนัก
ส่วนมากเลขพ่อใหญ่นี่เป็นบนวะ
ครับ
แม่นสิได้จักตัวก็สร้างสิเป็นบน เคยเคยซื้อมาแล้ว เคยได้มาแล้วบ่มีลางจักเถื่อแต่ได้เลขมาน่ะเป็นบนเบิดพันไปใส่แล้วพันน่ะ
เป็นยางแบบอันหยังบุ
บ่
เอาเราที่บอกว่าฝันว่าได้ป่านี่ ไปจังไหนครับ ไปได้ป่านี่
ไปหานี่แหล้วย่างไปไปปลาเต้นดงๆอยู่นี่แต่ห้าวเหี่ยวว่าซั่นปลาขาวแต่ตัวใหญ่เป็นเข้มแล้วก็มีว่าซั่น
เอา
เป็นตัวตายแล้วแต่มัน
ครับครับ
ถือเกลือแล้วก็มีจังซี่นะบัดนี้ตัวสดก็มีจับเอาจับเอาว่าซั่นมีแต่ตัวใหญ่ปลาขาวน่ะ
อ๋อ ครับ
ป่ามีเกต
เอาบ่เอาก็โอกปลาก็มีเกล็ดแหล้วเนาะปลาขาวก็มีเกล็ดน่ะแต่ว่าสิบ่เป็นเกล็ดเลขน่ะ
ครับ ว่า
คิดเพราะปลามันเป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ เอาคุณตาแล้วทางสันมันมีทั้งป่าเป็นป่าตายจังสี่ตีใส่ศูนย์ได้บ่ป่าตายนะ
โอ้ยมันมันก็ได้เบิดนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากคันว่าคันว่าเป็นปลาแล้วมันก็สิบ่เป็นแปดอยู่บ่ส่วนมากมันสิเป็นจั่งซั้นวะ
อืม เป็นแปดศูนย์ได้บ่
อันนี้แล้วแต่บ่ค่อยบ่ตีคือยังเคยเคยได้เพิ่นฮ้องมาบอกว่า68จั่งซี้เราก็ว่าแต่ส่ำนี้นะบ่
คือ
โอ
ได้ว่าไป
มั่นใจตัว้นั้นเลย
เออเพิ่นว่าว่าจั่งซี้เด้เนาะ6886เด้อว่าส่ำนี้หูเมื่อ
ก็เลยมั่นใจตัวนั้น
เออหูเมื่อขึ้นเลยเด้พอได้ว่าจั่งซั้นหูเมื่อเลยกำหม้องเลยหูเมื่อขึ้นตีสามส่วนมากสิได้ระยะนั้นเลขนะ
อืม โอ
ตีตีสามตีสองได้แล้วมิดเลยบัดบ่ฝันเลย
้
โอ้แต่ว่าคันว่าเลขปูดำนี่ ปูดำวัดบ้านโกบนี่ ถ้าเพิ่นได้บอกผู้ใดแล้วนี่บ่มีขึ้นบ่มีลงเลยดิ
เอาก็นั่นแหล้วไปเมื่อนั้นไปกราบเพิ่นนั่นว่า
แล้วก็ออกพร้อม
ไอ้ไอ้
ปูดำวัดบ้านโกบวัดป่าบ้านโกบ
บ้านกวบอยู่ทางใดบัด
ไปทั้ง
นี่อยู่ทั้งในลาไปบ้าน
ก็ยังว่าไปกราบเพิ่นนั่นว่า ไปกราบก็ย้อนว่าไปเล่นน้ำหลานน่ะมีแนวได้บ่เนาะอาจารย์ว่าซั่นนั่นเด้อไปกราบด้วยปู่ไอ้กกกกเหี่ยวดำปู่ว่าซั่นคันเพิ่นสิให้ผู้ใดเพิ่นให้โลดเดะว่าซั่นก็ยังมื้อแลงมาก็มาฝันเด้
ผมเคยเข้าไป เคยไปถามพระอาจารย์ครับ
บ่
พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า มาเอาอยู่ในวัดเนี่ยบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
อา
ก็ไปกราบปูให้ไปกราบปูดำไปขอน้ำเพิ่นถ้าเพิ่นถึกสิ้นถึกซะตากับไผเนี่ยเพิ่นสินำไปบอกอยู่เฮียน
ก็ได้ยินแต่เสียงเดะ
แม่นครับ
บ่บ่เป็นตัวอิหยังออกเสียงมาคือหยังตัวเว้าจั่งซี้ซื่อๆเว้าออกมา
ครับ
6886เด้อเพิ่นว่าส่ำนั้นเลยบ่ได้ว่าหยังหลายเดะ
อันนี้คือในความฝัน
ในความฝัน
เออในความฝันซื่อ ก็ไปกราบปู่นั่นล่ะปู่ดำล่ะปู่กกงิ้วน่ะกราบแล้วก็ยามมื้อแลงก็มาฝันเลย
ครับ อยู่ใต้กกงิ้วดำใหญ่ก็สิมีศาลปู่ดำเนาะ
แม่น
ครับมีศาลปู่ดำ
ก็สิมีไอ้ก้อนหินแม่นบ่
แม่น
ครับ
ก้อนหินบ่หรือคือคักเพิ่นเอาตั้งไว้บัดนี้กราบแล้วลูกหลานบ้านนั้นบ้านนี้เด้อมาเล่นนำลูกนำหลานซื่อดอกทุกข์ยากหลาย
แม่นครับ
แวะมาเล่นซื่อๆคันก็มีหยังก็ไปบอกลูกบอกหลานเด้อรหัสสมบัติหยังก็ว่าไปเบิดล่ะบอกยามมื้อแลงก็ฝันเลย6886เด้อว่าซั่น
อืม
ในคืนนั้นเลยติ
ในคืนนั้นเลยใน
โอ้
บ่ได้เว้าหยังหลายเดิ
ครับ
มักอยู่ที่แปดหกหกแปดแปดหก
โอ้ก็มักแล้วเนาะ
บอกตัวกลับพร้อมบอกคือบ่บอกตัวเดียวแน่
บอกตัวกลับ บอกตัวกลับพร้อม
บ่
บอกจังซี่เลย
บ่
หกแปดแปดหกวาจั่งซี่เลย ว่าสองคำบางทีเลยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็สิว่ากลับพร้อมแหล้วเนาะ
ครับแม่น
ว่าเสียหายวับเลย
ว่าแล้วอยากหูเมื่อขึ้นเลย
โอ
เส้ด็จได้ตอนตีสาม
หูเมื่อ ตีสามตีสาม
สามแปดหกสัน
เดี๋ยวอันนี้ก็แล้ว
สามหกแปด
แล้วแต่ทาง FC จะพิพิจารณาเอา
เออ เพราะว่ามันฝันมากซั่นเราก็ว่ากันผู้ใดถือกันกับปู่น่ะว่าซั่นเพิ่นสิให้รวดไปบ่ได้ยาก
ครับ ครับแม่น
คือหลานอยู่บ้านน่ะ มากลับยามใดได้เป็นเทื่อละสี่ห้าหมื่นหกหมื่นกันพี่น้องเราน่ะหลานเราน่ะยามแลงไปฝันเอา
ครับ โอ้เพิ่นเอาพระ อ่า พระแก้ว พระแก้วมรกตมาถวายหลายองค์แล้ว ผู้นั้นน่ะ ที่ว่าเป็นผู้หญิงน่ะ
เออผู้หญิงหลานหลานเต่าไหบ้านเต่าไห
แม่น ที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นล่ะเอาพระแก้วมรกตมาถวายหลายองค์แล้วเด้
หลานบ้านเต่าไห
โอ้เพิ่นได้
หลายหมื่นหลายแสนแล้ว
เกือบล้านเพิ่นตัวว่างวดหนึ่งได้เกือบล้านพุ่นเดะ
ไอ้ หลานเราหั่นล่ะ
ครับ
มาก็มากราบเพิ่นให้เพิ่นถือกันว่าซั่นอันนี้ไปกราบมือเดียวก็ฝันโลดเนาะ
อืมอาจอาจที่ถูกชะตากัน
ก็เคยว่า ก็ก็เคยอยู่นำปู่ตาเนาะเคยอยู่นำปู่ตาก็เฮ็ดอีหยังนะกับปู่ตาอยู่ตลอดบัดนี้ก็
ครับแม่น คือ
ไปกราบปู่ก็นะก็เลยฝันโลดกับปู่ดำเพิ่นว่าลูกหลานก็คันถูกอิหยังถูกใหญ่ๆก็สิมาสร้างช่วยเด้ออีพ่อเอ้ยก็สิใส่โบสถ์เพิ่น
มีสมุดจดบ่ครับ
ว่าเป็นหยัง
ที่คันได้ถูกใหญ่ๆหรือได้มีบุญวาสนาได้สร้างช่วยก็สิได้มาสร้างช่วยดอกคันอีพ่อให้ก็ว่าไปจั่งซี้
ครับ
เอิ้นเพิ่นอีพ่อนะเอิ้นโบราณนะเขาเอิ้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นโบราณ
ครับ
บาทนี้คุณตาล้อมจัดไว้ไปบัน
โบราณ ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบ
โอ้
ซื้อกลับพร้อมไปคือ คือเพิ่นบอกกันนะ
มีมีมีบ่ครับลอตเตอรี่อยู่บ่
โอ้
อยู่น้ำย้ายย้ายออกไป
บ่อ๋อ
โอ้ไอ
ซื้อในมือรุ่นมาในมือรุ่นมาไปตลาดบ้านแดงไปเห็นเอาเลย
โชว์อยู่โชว์อยู่เทือเทือก่อนเทือก่อนโชว์โชว์อยู่
โซ่แล้วโซ่แล้ว
ก็คือเอา6886มาเลยแม่นบ่ครับ
เออ
เอาเอาตัวกลับนำ
บาดนี้ถ้ามานำหกแปดอยู่ข้างหน้าอีกความคือไม่แปดหกเนาะ
ครับ
มันใบหนึ่งแหละก็มาไทยหกแปดอีกดิ
อ่
บ่
เออ
า
หกหัวหกท้ายบ่หกแปดก็ยกหัวหกแปดก็อยุท้าย
ไอ้ อยู่อยู่ข้างหน้าคือไม่ข้างหลังแต่ว่ามันเลขตัวเดียวมันเป็นตัวกลับกันอยู่หั่นนะ
ครับ
บ่หกแปดข้างหน้าคือแปดหกกับพ่จักแต่ว่าแต่มันในสองตัวนี้ หัวท้ายนะเลขตัวเดียวกัน แต่ว่าตัวตัวกลับกันนะ <coughs> ก็มีเท่านั้นบ่ได้ว่าหยัง
หลังจากเอาลอตเตอรี่มาอั่นบ่แล้วอั่นบ่ฝันได้ป่า
เออกับ
เออฝันก่อนสัน
บาง บางมือสองมือนี่ฝันว่าได้ปลา
อ๋อเอาลอตเตอรี่มานอนฝัน
แสดงว่าได้ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
เออ ไอ้
มีแต่ตัวใหญ่ๆที่ทอขาตุ้ยนี่ติ
มีแต่ตัวพี่ล่ะพี่กำบ่กำบ่ว่าซั่นปลาปลาอันใดมันคือหลายแถวว่าซั่นได้ว่าอยู่
อืม
กำบ่กำบ่
ครับ
คือสิบ่แม่นอยู่บ่ตามคันหยังพันเลขพ่อใหญ่มันบ่เป็นลางที่เทื่อเด้เนาะ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ถามให้มันเคยมาไทยได้ ได้พร้อม เคยได้มาพร้อมซื้อบ่เป็นล่างแค่เทื่อ
แปดหกหกแปดนะครับ
บ่เป็นล่างแค่เทื่อได้เป็นเป็นบนตลอด
ดีปี
ออกมาก็เป็นบนเลย เป็นปีสองปีก็สร้างบ่มีลางจักเทื่องเว้ย
เงินหลาย
พุ่นน่ะตั้งแต่83 84 85มาพุ่นน่ะบ่บ่มีลางจักเทื่อ
ก็ง่ายแหละเนาะซื้อ
เอ้า
F FC มาร์ค
โอ้ยเอาหยังไม่ให้กันกิน
เลขตัวเดียว
บัก
เนาะบาดนี้
รวด
พริกสิลีตีเนาะมันก็เผ็ดนั่นตั่ว
ดีปีดีปี
โอ้ยยำกับมันก็ได้เรื่องเลยตัว
คิดว่ามันหวานสันบอกคือกิน
โอ้ยก็ว่ามันหวานเนาะ
ว้ายบักพริกอันนี้ให้ว่ามันหวานซั่นพริกอันนี้เขาเจ้าผัดเผ็ดหรือตำบักใส่บักส้มบักฮวงไปนั่นตั่ว
แม่นใส่ใส่ผัด
เออกับซุปหน่อไม้ไปนั่นตั่ว
กล่าวเป็นว่าคุณตาล้อมกับมันใจ 8668 นะครับ FC อ่า แล้วคุณตาล้อมกับมันใจเป็นเลขบน
เพราะว่ามันเคยมาอันบ่เป็นลางจักเทื่อ
ครับ
ได้มายามใดออกบนโลด
ครับ
ว่าสิเป็นลางก็บ่เป็นให้จักเทื่อขนาดเจ้าของซื้อใส่ลางก็บ่ยังบ่ลงลางให้ขึ้นบนคือเก่า
ครับ โอ้
การซื้อฮอดลอตเตอรี่พุ่นดิซื้อลอตเตอรี่ ออกมาถือซ้ำบนคือเก่า
บ่อนคือเก่า
ก็ดีตัวจับจุดถือทาง
เอามันได้มายามใดมันเป็นจั่งซั้นคันได้สามตัวกันว่าออกสามตัวก็ออกบนโลดนะ
โอ้
ได้ออกมาแล้วเดะเนี่ยได้แล้ว งวดที่ออกเกตสองห้านะได้เกตสองหาได้ย้ายว่าซั่นก็ออกบนโลดเดะล่ะ
บ่
ย้ายได้สองสองสองหมื่นสี่บ่ซื้อนั่นซื้อเบิดบ่หลายเดะ
งวดเบิ่งหนึงนี่ย่างไปนำบ้านข้างๆนี่บอกว่าได้เลขมานำคุณตาล้อมมาสั่นคุณตาล้อมไปบอก ได้หลายคน
ได้หลายอยู่งวดที่ผ่าน
วันนี้ได้ มาตามบ่บัดนี้มาได้มาแต่ไสว่าจั่งซี้บ่
แมน
ก็งวดที่ผ่านมาพู้นล่ะได้อยู่เขาเจ้าก็ได้นำอยู่แต่ที่กี้ก็อยู่ดอนปู่ตารู้จักอยู่บ่
ครับ
รู้จักก็ได้เบิ่ง
ก็สิรู้จักตัว
อยู่ดอนปู่ตาแต่กี้บักพันก็เที่ยวไปไทยั
ด งๆน่ะ
เออนั่นล่ะแต่กี้ใส่สูทขาวเซาใส่เพราะว่าออกจากหั้นมาแล้ว
ครับ
โดนแล้วเป็นปีแล้วออกมาก็มาคันเพิ่นสิเอามาให้มันก็มาฝันบอกคือเก่า
คือเก่า
เออบ่ได้หยังมากมายโอ้เพิ่นนี่เอาหลานมาพร้อมเลย
เอาบาดนี้ก็ได้ตัวเลขกากาสิขอบคุณคุณตาล้อมครับอ่าขอบคุณครับที่แบ่งปัน
อ๋อสาธุสาธุครับ
ขอบคุณจ้า
แนวทางครับให้ FC ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คันได้ก็